สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชำแหละโต๊ะในซีซั่นที่2นะคะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่สงสัยว่าช่วงนี้เนี่ยเคยมีซีซั่นแรกด้วยหรอ เคยมีนะคะซีซั่นแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของโต๊ะเขียนหนังสือของเบสตัวเก่าที่ยังไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเป็นช่วงที่ทำ YouTube ใหม่ๆนั่นเองนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยปิดซีซั่นไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาทำอีก เพราะว่าการรีวิวโต๊ะเขียนหนังสือของเบสเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดทุกซอกทุกมุมจริงๆ แต่ช่วงนี้เนี่ยเราจะไปเจาะทีละอันทีละอันของโต๊ะเบสเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนั้นจะได้เห็นกันโดยชัดเจนเลยว่าเอ๊ะพี่เบสเก็บอันนี้ไว้ตรงนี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 ้ค่ะ ก็คิดว่า ซีซั่น2เนี่ยอาจจะมีหลาย EP มากๆเลยเพราะว่าเบสก็ขยายโต๊ะแล้วก็ทำหลายๆอย่างเลยเบสจะไปรีวิวในส่วนที่เป็นตัวแขวนด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำให้ครบทั้งโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็จะลงเป็นเวลาที่ แน่นอนดีกว่า ไม่แน่ใจว่าจะทำเป็น special clip ดีไหมก็คือจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์6โมงเย็นอะไรอย่างงี้ดีหรือเปล่า หรืออาจจะมาโดดๆก็ได้นะคะอาจจะมาเป็นวันธรรมดาโดดๆก็เดี๋ยวเบสขอดูเวลาลงอีกทีหนึ่งละกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย EP แรกเบสมานำเสนอตัวนี้ชินามอนค่ะ เป็นที่เก็บชินามอนพอเบสจากที่สำรวจแล้วเนี่ยชินามอนเป็นอีกตัวละครเลยที่คนชอบมากๆเลยนะ สำหรับที่เก็บชินามอนตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากช็อป Sanrio ที่ Central World นะคะ ตัวนี้ก็ ราคาเท่าไหร่อ่ะ695 บาทใช่ไหม หรือ 500 กว่าบาท 595 หรือ 695 ถ้าผิดขออภัยนะคะ ประมาณนี้แหละ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแถมตัวที่เป็นสมุดมาด้วย แล้วก็จะเป็นปากกาที่เป็นปอมๆฟูๆอ่ะ แต่เบสอะเก็บตัวสมุดกับปากกาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เบสใส่อะไรไว้บ้างมาดูกันเลย คือพยายามจะจัดทุกอย่างให้เป็นชินามอนหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นอันแรกเป็นตัวนี้ ปากกาคอลเลกชันถ้วยกาแฟค่ะ ตัวนี้จะเป็นปากกาดำที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ทำไมลิ้นพันกัน มีปากกาเปลือกหอยตัวนี้ มีปากกาตัวเกาะนะคะ Sanrio Ball Point Hug Ball Point นะคะ เป็นตัวชินามอน ก็คือทั้งหมดเป็นชินามอนหมดเลย มีตัวปากกาคอลเลกชันของผลไม้ไอศครีมค่ะ ดินสอกดคอลเลกชันของผลไม้ไอศครีม เป็นชินามอนนะ มีตัวนี้ค่ะเป็น ปากกาดินสอคอเดียวกันนะที่เป็นขนมหวานนะ ปากกาจะเป็นตัวช้อน ดินสอจะเป็นตัวส้อมนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับบลูเบอร์รี่ซอส กับตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตซอสนะ อันนี้เป็นปากกา ส่วนนี้เป็นดินสอกด ต่อไปค่ะจะเป็นตัวดินสอกด Dr. Grip Collection ต้นปีหรือตอนไหนอะตัวเนี้ยที่มันมีลายตรงนี้นะคะ ที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่นานมานี้นะ แล้วก็ จะเป็นตัวคุรุโตกะคอใหม่ค่ะ ที่เป็นลายชินามอนแบบนี้ มีคุรุโตกะคอเกือบใหม่ <laughs> คอใหม่เหมือนกันแต่ออกก่อนลายชินามอนเช่นเดียวกันค่ะ มี ปากกาลบได้ Pilot Fiction Wall นะคะ เป็นคอใหม่ 0.38 ลายชินามอน แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ยูนิเจสตีม ของ ปากกา3สีนะคะ เป็นหมื่นมากเลย คืออัดคลิปดึก ปากกา3สีค่ะ มีปากกาดำ ปากกาแดง แล้วก็ปากกาน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ เขียนดีมากเลยนะ ลูกลื่น แล้วก็จะเป็นไม้บรรทัดชินามอนนะคะ ก็จริงๆตัวชินามอนจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูใน EP อื่นละกันเนาะ ก็ EP แรก EP นี้ก็เบาๆก่อนละกันนะคะ เปิด ตัวชินามอนให้ดูกันก่อนเลยค่ะ ก็ โอเค เดี๋ยวเบสจัดเรียงๆเขาเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ อย่างที่ได้เห็นกันนะคะ ซึ่งรีวิวโต๊ะก็ไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนี้เนาะ ก็โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย